ตอนนี้คือช่วงเวลาสำคัญสำหรับราศีพิจิกผมเลยทำคลิปดูดวงราศีพิจิกประจำเดือนเมษายน 2568 ราศีพิจิกคือผู้เกิดระหว่าง 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมกับผู้เคยดูดวงผูกดวงตามแบบโหราศาสตร์จากราศีแล้วลัคนาเกิดของท่านนั้นสถิตราศีพิจิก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  เดือนที่ผ่านมาได้เจอสังคมใหม่ๆเจอเรื่องราวตื่นตาตื่นใจหลงไหลได้ปลื้มแทบลืมพักผ่อนลืมเวลาและลืมหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองไปชั่วขณะอย่างเช่นว่าเพื่อนฝูงนัดกันไปตั้งวงน้ำเต้าปูปลานั่งดูทีแรกตลกตลกพวกนี้มันเล่นกันเป็นเด็กๆดูไปดูมาคนนั้นเล่นคนนี้ยักเฮ้ยมันท้าทายเอาซะหน่อยตาหนึ่งได้ตาสองได้หนักเข้าร่วมวงข้าวปลาไม่กินบ้านช่องไม่กลับงานการไม่ทงไม่ทำมันแล้วสนุกหรือชวนกินข้าวร้านหรูร้านสวยมองรอบตัวเจอแต่หนุ่มสาววัยสดใสครั้งเดียวก็ติดใจแล้วครับแรกๆแค่วันศุกร์นั่งเย็นๆชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็กลับบ้านหนักเข้าไม่ใช่แล้วต้องนั่งทุกวันร้านไม่ปิดเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ไม่ยอมกลับเช้ามาเป็นยังไงลุกทำงานไม่ไหวใช้วันลากิจลาป่วยซื้อใบรับรองแพทย์เหตุการณ์ประมาณนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์และพระราหูเกาะกลุ่มร่วมกันในเรือนปุตตะ สำคัญสูงสุดดาวเจ้าเรือนคือดาวอังคารเนี่ยสถิตเรือนมรณะแล้วก็เดินถอยหลังโหราศาสตร์เรียกว่าพักส่งผลให้ราศีพิจิกไม่ว่าท่านจะเป็นคนดีคนเก่งคนขยันเคร่งครัดระเบียบเคร่งครัดระเบียบวินัยเป๊ะๆขนาดไหนก็ตามสังคมแวดล้อมความตื่นตาตื่นใจจะทำให้ท่านหลุดกรอบอย่างที่นำเรียนไม่เคยดื่มเหล้าไม่เคยเที่ยวกลางคืนไม่เคยตั้งวงน้ำเต้าปูปลาตีไก่ไฮโลก็ไปเอาสักหน่อยทีแรกตาสองตาไปไปมามาก็เกิดติดใจแล้วห้ามใจไม่อยู่เข้าเดือนนี้ปั๊บ1 เมษาดาวอังคารจะเดินเป็นปกติโคจรเข้าเรือนสุภสัมพันธ์ดาวพฤหัสที่เล็งลัคนาอยู่เหมือนท่านถูกปลุกตื่นจากฝันไม่ใช่ปลุกธรรมดานะครับคือประมาณว่าฝ่ามือพิฆาตพัวเข้าให้สะดุ้งสุดตัวลุกขึ้นนั่งหูตาสว่างความหมายคือ ถ้าท่านลุ่มหลงติดกับแวดวงสีเทาการพนันยาเสพติดหรือสิ่งมึนเมาก็จะมีโอกาสโดนจับต้องคดีพกแป้งใส่กระเป๋าเพื่อนมันเคยบอกว่าทางเนี้ยปลอดภัยดงด่านไม่มีหรอกไม่มีใครกล้าตั้งย่านนี้ถิ่นนี้เฮียเขาคุมอยู่ไหนได้ล่ะพอเลี้ยวรถคิ้วโค้งปุ๊บเป็นแถวเป็นแนวอย่างกะยืนต้อนรับเราจะถอยก็ไม่ได้ก็โดดหนีก็ข้างๆก็เป็นลำคลอง เลยเจอหลายเด้งขับขี่รถเมาสุราพกแป้งมันตาบังกรแถมพกพาอาวุธด้วยถ้ารอดเรื่องนี้ระวังถัดมาท่านจะเจอ HR หัวหน้าหรือผู้ใหญ่ในบริษัทเรียกคุยหลงดีใจนึกว่าจะคุยเรื่องเงินเดือนปรับเลื่อนตำแหน่งเปล่าเลยยื่นหนังสือให้ออกไม่ทันที่ท่านจะเอ่ยปากถามเหตุผล เขาสาธยายมาเลยครับพฤติกรรมการทำงานของท่านมาสายกลับเร็ววันๆนั่งดูแต่โทรศัพท์นั่งเล่นไลน์นั่งถ่าย TikTok ทำงานเสียหายไม่แก้ไขไม่ว่ายังไม่ยอมรับด้วยแล้วทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยล้วนเป็นความจริงเป็นข้อเท็จจริงที่ท่านเถียงไม่ออกพูดไม่ได้ ต้องรับชะตากรรมอย่างที่บอกครับเหมือนถูกปลุกด้วยฝ่ามืออรหันต์ทำเอาราศีพิจิกมึนๆงงๆพักหนึ่งก่อนจะลุกขึ้นเดินหน้าแก้ปัญหาซึ่งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พอเข้ากลางเดือนเนี่ยดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนกัมมะก็ย้ายเข้าเรือนอริมาตรฐานดีตามโหราศาสตร์เขาเรียกว่ามหาอุด หมายถึงความสว่างที่รุ่งเรืองส่วนอริก็แปลว่าปัญหาอุปสรรคโครงสร้างลักษณะนี้จะทำให้ราศีพิจิกแก้ไขปัญหาฝ่าฟันเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงไปได้อย่างดี คือถ้าเจอคดีความไม่รู้จะยังไงมองซ้ายมองขวาโทรหาคนนั้นไลน์บอกคนนี้พอพวกเขารู้เรื่องอ้อมแอมแองครับบางคนก็พูดตรงๆว่าเองทำตัวเองนี่ว่าจะให้ช่วยอะไรแปลความคือไม่มีใครอยู่ข้างท่านก็ต้องก้มหน้ารับกรรมยอมรับสารภาพเจ้าหน้าที่อยากรู้อะไรก็บอกความจริงทุกอย่างทุกเรื่อง หรือ ถ้าถูกออกจากงานไม่พึ่งใครหรอกครับก็ยื่นใบสมัครงานด้วยตัวเองแล้วพอดาวพุธดาวเจ้าเรือนราพะหรือเจ้าเรือนมรณะเนี่ยเดินเร็วหรือเสริฐเข้าเรือนปุตตะอีกครั้งมีคดีความข้อขัดแย้งใดๆความรู้ความสามารถของคนราศีพิจิกเองจะช่วยให้ท่านหลุดพ้นปลอดภัยพอดีหน่วยงานราชการกำลังหาคนมีความรู้อย่างที่ท่านมีทางการก็เลยกันเป็นพยานหรือฆ่าโทษไว้แล้วให้บำเพ็ญตนช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือราชการ ถ้ามีความขัดแย้ง ก็จะออกมาในลักษณะเดียวกันถูกไล่ออกหางานใหม่ยื่นความจำนงแค่ที่สองที่แค่นั้นแหละเขาเรียกไปสัมภาษณ์เรียกไปคุยก็ให้ทำงานเลยเงินเดือนค่าตอบแทนไม่มีต่อรองสักคำไม่ว่าราศีพิจิกจะเจอเรื่องอะไรรอบเดือนนี้ปัญหาอุปสรรคความทุกข์จะอยู่กับท่านไม่นานครับขอแค่เมื่อท่านผิดพลาดแล้วไปยอมรับความจริงเดินหน้าสู้ฟ้าหลังฝนจะเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนมาดูเรื่องของความรักและครอบครัวผู้ใช้ชีวิตคู่สามีภรรยาช่วงนี้เดือนนี้ เด็กส่วนใหญ่ปิดเทอมกันแล้วน้องสาวน้องชายพี่สาวพี่ชายหรือเพื่อนสนิทจะเดินทางไปต่างประเทศหรือไปเตรียมงานที่ต่างจังหวัดก็นำลูกๆหลานๆมาฝากให้ท่านดูแลไว้ที่บ้านท่านไม่ก็เพื่อนบ้านเช่นเดียวกันครับเขาไม่อยู่ 4-5 วันเอากุญแจบ้านมาให้บอกช่วยดูแลน้องหมาน้องแมวให้หน่อยนั่นแน่ดังนั้นวันหยุดเตรียมตัวเลยว่าบ้านเนี่ยคึกคักชีวิตประจำวันไม่มีเงียบเหงาเด็กๆอยู่บ้านก็สั่งของกินไก่ KFC พิซซ่า ของเล่นสารพัดถ้าไปทำงานนั่งๆทำงานอยู่ก็จะได้รับโทรศัพท์นะครับลุงครับนู่นได้ไหมนี่ได้ไหมเย็นกลับไปบ้านก็จะเจอสภาพที่มีความวุ่นวายหลายอย่างแต่ก็เต็มไปด้วยความสุขนะครับไม่ใช่ปัญหาอะไรใหญ่โตส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเนี่ยเดือนนี้ราบรื่นดีกับราศีพิจิกท่านใดครับเดือนนี้ถ้าท่านหรือภรรยาท่านหรือคนรักหรือคนที่ท่านแอบกิ๊กเกิดตั้งท้องตั้งครรภ์โดยไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจ บอกเลยนะครับดวงดาวรวมตัวกันแบบนี้เด็กที่มาเนี่ยจะไม่ได้มาคนเดียวมีโอกาสเป็นแฝดครับคนโสดราศีพิจิกพระราหูสถิตร่วมดาวศุกร์เรือนปุตตะเดินทางขึ้นรถลงเรือนั่งเครื่องบินคนหน้าตาดีมาดดีมากๆมาทักทายพูดคุยขอ IG ขอไลน์แล้วก็ถามมีใครไหมนี่ก็ไม่มีใครนะหมายถึงตัวเขาไม่ใช่ผมนะ ว่าแล้วก็ยื่นใบสมัครขอเป็นแฟนกับอีกแบบหนึ่งเพศเดียวกันเนี่ยมาคุยกับเราเราก็นึกว่าจะมาขอเป็นเพื่อนเปล่าเลยครับเขามาขอเป็นแฟนแล้วนะครับทุกแบบทุกคนที่เข้ามาในชีวิตช่วงนี้มาแบบหืนๆหน่อยชวนเข้าที่ลับตาอยู่กัน2 ต่อ 2ตัวจริงออกเลยเพราะดาวศุกร์เรือนปุตตะดาวศุกร์คือความรักและความต้องการส่วนพระราหูเนี่ยคือดวงดาวกระตุ้นใครเห็นหน้าเห็นหุ่นราศีพิจิกเนี่ยรู้สึกอยากลิ้มลองทีเดียวเชียว ยิ่งมีดาวอื่นมาเสริมเห็นราศีพิจิกก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะกินหัวสุขภาพอุบัติเหตุโรคภัยที่จะเข้ามาทักทายรอบนี้คืออาการกรดไหลย้อนกับอีกอย่างหนึ่งคือความเครียดเพราะเดินทางบ่อยร้อนสลับฝนสลับหนาวแล้วก็กินน้ำเย็นชอบสั่งน้ำส้มมิ้นโซดาเครื่องดื่มเย็นๆรสเปรี้ยวจัดๆนี่คือสาเหตุที่ทำให้ราศีพิจิกเกิดอาการร้อนในแผลในช่องปากแล้วพระเกตเล็งกับดาวเสาร์ดาวพุธช่วงต้นเดือนขับรถเดินทางไกลเนี่ยให้ท่านระวังอุบัติเหตุความหวาดเสียวเฉียดฉิวแบบเส้นยาแดงผ่า16เกิดจากความเร็วดังนั้นเรียนเตือนว่าถ้าขับรถเองอย่าขับเร็วถ้านั่งรถไปกับใครและเห็นก็ขับเร็วหวาดเสียวก็บอกเตือนถ้าเขาไม่ฟังและเขาด่ากลับก็ให้เขาจอดและขอลงบอกเลยครับว่าหมอดูรูปหล่อหน้าตาดีเขาเตือนไว้ว่าจะมีอุบัติเหตุโชคลาภลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาล1 เมษายนตรงกับวันอังคารขึ้น4 ค่ำเดือน 5 ปีมะเสง serial number อุปกรณ์การทำงานตั้งแต่คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกอะไรประมาณนี้แหละถ้ามีอยู่ก็เป็นหมายเลขนำโชคสำหรับท่านงวดนี้16 เมษายนตรงกับวันพุธแรม4 ค่ำเดือน 5 ปีมะเสง หมายเลขที่เกี่ยวกับพี่ชายพี่สาวลำดับญาติต่อจากท่านคือติดกันเลยนะครับจะเป็นวันเกิดพ.ศ.เกิดหรืออายุถ้าไม่มีพี่ให้ติดตามดูข่าวเฉลิมฉลองครบรอบหน่วยงานองค์กรอะไรสักอย่างภายในประเทศที่เป็นข่าวช่วงนั้นฉลองครบรอบปีกระทรวงนั้นกรมนี้สถานที่นั้นดูว่าครบเท่าไหร่กี่ปีเลขอะไรนั่นแหละครับเลขนั้นคือหมายเลขนำโชคแนวทางวางแผนชีวิตและทำบุญเสริมชะตาโครงสร้างดวงดาวอย่างที่นำเรียนราศีพิจิกจะเจอปัญหาเจอเรื่องราวไม่เล็กไม่ใหญ่แวบแรกที่เจอจะรู้สึกว่าลูงี้ไม่ทำสักก็ดีลูงี้หักห้ามใจสักก็ดีดังนั้นถ้ารับชมคลิปนี้ก่อนเปลี่ยนใจยังทันรออะไรครับกลับตัวซะบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบอยู่ตรงไหนที่ผ่านมาทำอะไรบกพร่องเสียหายไม่ใส่ใจดูแลหรือเปล่าถ้าใช่รู้ตัวให้ท่านรีบหวนเลี้ยวรถกลับซะไปดูแลถ้าบอกว่าไม่ทันแล้วจานก็เผชิญกับความจริงครับแล้วจะพบทางออกแสงสว่างรวดเร็วแต่ถ้าดิ้นไม่ใช่ไม่รู้ไม่เห็นอันนี้อาจจะยาวเพราะดาวอังคารสัมพันธ์ดาวพฤหัสโหราศาสตร์ตามแนวทางผมดาวอังคารนี่คือการปะทะการต่อสู้ส่วนดาวพฤหัสหมายถึงกฎระเบียบข้อบังคับนั่นคือคดีความหรือความขัดแย้งกับผู้ใหญ่หรือกับผู้ที่มีสถานะเหนือกว่าประกอบกับดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนสถิตเรือนสุภะมาตรฐานเสียตามโหราศาสตร์เรียกว่าเป็นนิจเลยมีเกณฑ์ชื่อเสียงเสียหายขาดความน่าเชื่อถือจากคนรอบข้างทำบุญกุศลแนะนำตักบาตรถวายสังฆทานด้วยข้าวของคุณภาพของใหม่ผลไม้สดที่ไม่มีตำหนิกับถวายพวงมาลัยดอกไม้หอมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นที่บ้านหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือบูชาที่ไหนอย่างไรก็ได้แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอให้ลูกพบเจอแต่สิ่งที่ดีสังคมที่ดีมีจิตใจที่เข้มแข็งมั่นคงไม่หลุดหลงไปในอบายสาธุ ท่านผู้ชมครับสมมติว่าคนเรามีชีวิตอยู่ได้แค่1วันหรือ24ชั่วโมงผมจะแบ่งช่วงเวลาของชีวิตคนออกเป็น4ส่วน2ส่วนแรกหรือ12ชั่วโมงชีวิตจะอยู่ในช่วงดวงตกทำอะไรก็แย่ขายอะไรก็เจ๊งส่วนถัดมา6ชั่วโมงคือดวงชะตากลางๆเรื่อยๆไม่ได้ตกแล้วก็ไม่ได้รุ่งพออยู่ได้ส่วนสุดท้ายสำคัญมาก6ชั่วโมงเป็นช่วงจังหวะดวงดีดวงรุ่งขยายความครับมนุษย์แต่ละคนบนโลกใบนี้จะมีช่วงจังหวะชีวิตที่ดีทำอะไรก็รุ่งทำอะไรก็ได้เงินเพียงแค่1ใน4ของช่วงชีวิตเท่านั้นแล้วคนที่ประสบความสำเร็จก็คือคนที่รู้จักวางแผนนำเอาเงินทองทรัพย์สินจัดการทรัพยากรที่ได้ในช่วงจังหวะดวงรุ่งมาใช้ในตอนดวงตกกับช่วงที่ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ปานกลางประเด็นสำคัญประเด็นเดียวคือจะรู้ได้อย่างไรว่าดวงจะดีตอนไหน แล้วจะดีไปได้สักกี่มากน้อยคำตอบอยู่ที่บริการนี้ครับบริการดูดวงวางแผนชีวิตบริการดูดวงที่ไม่ได้เน้นแค่ความแม่นยำอย่างเดียวแต่แม่นยำแล้วท่านยังนำไปใช้วางแผนชีวิตเพื่อความสำเร็จความร่ำรวยอย่างยั่งยืนลูกค้าผู้ใช้บริการนี้จะได้รับคำตอบข้อที่ 1 ท่านจะได้รับรู้ว่าความสามารถแท้จริงของตัวท่านเองนั้นความสามารถตามพื้นชะตาคืออะไรดวงดาวในชะตาเกิดบอกได้ครับว่าท่านนั้นเก่งอะไรทำอะไรแล้วดีที่สุดรู้แล้วก็ให้ท่านมุ่งทำตรงนั้นอย่างเดียวไม่ต้องไปลองถูกลองผิด 2. อาชีพการงานที่ทำแล้วรวยทำและมีความสุขคืออาชีพอะไรคนเรานั้นทำงานอะไรถ้าท่านอยากทำทำได้ทั้งหมดแหละครับแต่งานที่ทำให้ท่านรวยทำให้ท่านมีความสุขต้องเป็นงานอาชีพที่สอดคล้องกับดวงชะตา 3. คนเราต่างก็มีข้อเสียแล้วอะไรคือข้อเสียอันสำคัญที่ทำให้ท่านพลาดโอกาสดีๆหลายครั้งหลายหนรู้ตรงนี้ก็เพื่อนำไปใช้วางแผนเสริมสร้างศักยภาพของตัวเอง 4. โหราศาสตร์ตามแนวทางผมนั้นยังเชื่ออีกว่ามนุษย์ทุกคนต่างก็มีกรรมติดตัวมาสิ่งที่ไม่ควรเกิดความผิดหวังการผิดพลาดและการสูญเสียนั่นเพราะเจ้ากรรมนายเวรที่คอยดักรออยู่ตลอดเส้นทางชีวิตวิธีทำบุญเสริมชะตาเพื่อปรับแก้กรรมก็จะอยู่ในบริการนี้ด้วยครับและ 5. สำคัญที่สุดนับจากวันนี้ชะตาท่านจะรุ่งเรืองสูงสุดตอนไหนโอกาสดีๆจะผ่านเข้ามาเมื่อไหร่รุ่งเรืองไปได้นานแค่ไหนรู้ตรงนี้เพื่อเตรียมตัวไว้ให้พร้อมเตรียมสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสำหรับชีวิตท่านทั้งหมดนี้เกิดจากความรู้และประสบการณ์การทำงานมากกว่า 20 ปีของผมอาจารย์สมเจตน์แสงคำ ณ เวียงกำพู 3 ทางเลือกบริการครับส่งไฟล์เสียงคำทำนายทางไลน์ใช้บริการพูดคุยสดกับผมทางโทรศัพท์หรือเข้าพบเจอกันตัวเป็นๆปรึกษากันแบบชัดๆกับผมเป็นการส่วนตัวที่สำนักงานครับสนใจใช้บริการ @LINE Official @อาจารย์สมเจตสแกน QR Code ที่ปรากฏตามนี้ก็ได้ครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0817008644 ขอขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงพบเจอแต่สิ่งที่ดีและคนที่ดีตลอดไป สวัสดีครับท่าน